เอาครับ ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้ว น้ำเก๊กฮวยมา เพื่อ FC ทุกคนครับ หนึ่ง สอง สาม จัดไป
โคตรได้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้ลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยว มื้อนี้พาพี่พาน้องออกมาหากินข้าวข้างนอกครับ มีโอกาสได้แวะเวียนมาหายูทูบเบอร์รุ่นน้องชื่อดังครับ ของภาคอีสานสายกิน น้องเอ็มบาร์เบอร์พาแดกครับ อ้วนครับ อ้าว มาแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับทุกคนฮะ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวลุงอ้วนเรามาเยี่ยมที่สวนนะฮะ เอ็มบาร์เบอร์ของเรานะฮะ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ฮะ เห็นแต่ทุ่งหญ้าครับ ไม่เห็นเลยนะฮะ ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะ เราซ่อนภาพ วันนี้ครับก็เดี๋ยวมาทำเมนูย่างไส้กันนะครับ วันนี้ต้อนรับลุงอ้วนเลยนะครับ ลูกอีสานนะครับ วันนี้นะฮะ อันนี้สูตรหมักของเราไปดูที่ช่องเอ็มบาร์เบอร์ได้ เดี๋ยวน้ำจิ้มเดี๋ยวดูตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครอย่าลืมติดตามนะ มา อันนี้เดี๋ยวทำน้ำจิ้มแซ่บๆให้ดู หลายคนบอก พี่เอ็มทำน้ำจิ้มมะกรูดให้หน่อย เดี๋ยวจัดให้ครับ นี่ฮะ เอาง่าย วันนี้มีหลานชายมาด้วยครับ นี่ฮะ หัวทองไม่ใช่ฝรั่งนะครับ ไทยสารคามล้วนๆเลยครับ
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวครับ อ่ะ มีพริกกับน้ำตาลนะครับ แล้วก็นี่ใบมะกรูดนะฮะ สับละใส่อย่างนี้เลยนะฮะ หรือคนจะเรียกน้ำจิ้มมะกรูดนะครับ
อันนี้สูตรเอ็มเลยใช่ไหม
ครับผมครับ รสดีครับ รสดีใส่ไปหน่อยนะครับ นี่นิดนึงฮะ ผงชูรสครับ ใส่ไป ใส่เยอะแซ่บเยอะครับ น้ำปลาครับ ใส่ครับ เอาแบบง่ายๆครับ มะนาวครับ ให้หลานบีบฮะ มันจะได้เค็มดีครับ มือเขาเค็มอยู่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ โอ้ย
<laughs> บีบให้หมดเลยครับ บีบให้หมดเลยครับ
มันมา
คนเลยครับ
อืม
เอาชิมชิมชิมให้เขาดู
หอม ชิมเลยอ่ะ
เออชิมดูชิมดู
เนี่ย อืม สุดยอดได้
นัวคักเหรอ
เหงื่อ
อ่ะ
เจ็บ
ขาดไม่ได้ฮะนี่ดู นี่ฮะข้าวคั่วนะครับหอมๆเราคนก่อน นี่ครับ นี่ครับน้ำปลาน้อยใส่ไปนิดนึงนะครับ เพราะมันมีเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะมันเปรี้ยวเยอะอยู่แล้วเนาะอ่ะ
เปรี้ยวเยอะเปรี้ยวเยอะมาก
เอออ่ะ
อืม
ชิ
แซ่บ
แซ่บ
ใส่ข้าวคั่วไปดิดูได้หอมไหม
อืม ชิมเลยไหม
อ่ะมึงชิมเลยเออ
อืม
เป็นไง
พูดได้ไหม
หอมไหม
หอมหอม
ครับ
มันน้ำจิ้มมะม่วง
ครับ ผม น้ำแกงหวยฮะ โคตรได้จริงน้ำจิ้มมะกรูดฮะอย่าลืมติดตามด้วยนะครับมาเดี๋ยวกินข้าวรวมกันเลยครับอ่ะของข้าวเดี๋ยวทางนี้ก็มีนะครับนี่โอ้แสบแสบลงมาเอาเอาเอากันเลยเข้ามา
อืม อ่ะ
เอ้ย แสบบัดเลยครับมาลุงมาเอาจะกินยังเอาเลยเอาเลยครับ มาลุงมาเอาเลย บ่ต้องเกรงใจครับบ่ต้องเกรงใจแซ่บๆเหมือนกันครับโอ้ยดูไส้ดูไส้
อืม
โอ้ย ขอสินใจเลยเด้อครับ
ลงลุยก่อนเลยนะ
วันนี้ขอพูดอีสานเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้คุยกันกับลุงเนาะไว้ให้คนไทยบ้านเดียวกันเดี๋ยวก็สิว่าคุยเป็นหยังบ่คุยภาษาไทยมาเลยคลิปนี้ขอเว้าอีสานเด้อครับเว้าบ่ทวงก็ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> มา โอ้ยหันใส่แล้วกินแซ่บครับมื้อนี้ โอ้ย ลุง เป็นไงลุงแซ่บบ่ครับ
อืม
นัวเนาะ ไม่เลื่อนหรอ
อันนี้เห็นบอกว่าลุงวาดการ์ตูนสวยมากใช่ไหมคะ
เห็นมาลุงวาดการ์ตูนงามมันมาลุง จังไหนเนาะแบบ ที่ได้ให้ FC ได้เห็นมาเนาะเนาะต่อไป สิโซ่ฝีมือแล้วเนาะหนังสือการ์ตูนนี่เนี่ย
เคยเป็น นักเขียนการ์ตูนมาก่อนครับ เขียน นามปากกาสุริยันครับ
โอ้
สุริยันพงษ์ประเทศ
ไผเคยอ่านแล้วก็คอมเมนต์เด้อข้างใต้คลิปเด้อเห็นเบิ่งฝีมือของลุงนะเฮ็ดมาจากปีแล้วลุง
เขียนมาหลายเกือบ10 ปีครับ
หรือปีแล้วบ่ป้า
เป็นการ์ตูนเนี่ยการ์ตูนผีครับ เล่มละ5 บาท
อ๋ออันก็แสดงว่าอันบุพาราตรีจังซี่
ประมาณครับ
คืออันนี้เป็นของไผเขียนลุง
ของพี่วุฒิครับ
พี่วุฒิแม่นบ่
วุฒิลำพูทา บุภาราตรี
ซึ่งโด่งดังมาลุงแต่ของลุงนี่เรื่องอย่างที่ว่าโด่งดังที่ว่าขายยอดขายหลายที่สุด
ในเป็นเรื่องมือปืนครับ
มือปืนอ่ะเพื่อพี่น้องเขาสิได้เคยอ่าน
ครับ การเป็นนิยายภาพครับนิยายภาพผีเล่มละ5 บาทครับเล่ม15 บาทครับ มีขายตามร้านหนังสือ แล้วตอนนี้ก็ตามสภาพครับ
คนเมืองหนังสือการ์ตูนน้อยลงเนาะ
ครับ
เขาอ่านฟรีครับยาอ่านหยังเนาะ แต่ว่าผมก็ยังเชื่อลุงนะว่า เขาก็ต้องมีวิชาจากการวาดมันก็เลยมีแนวทางไปในรูปแบบหนึ่งและความคิดสร้างสรรค์ของลุงแม่นบ่ล่ะ ลุงก็ทั้งกินเก่งทั้งวาดเก่งโอ้คักเลย
เป็นวิชาติดโตครับ นั่นนี่ก็ เห็นน้องเอ็มกินแซ่บก็เลย ยังไม่เห็น YouTube นะครับ
ก็ลุงเป็นคนน่ารักนะครับเขามาหาผม ก็แบบผมรู้สึกว่าโอเคมองผมว่าเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้แบบมีคนมีชื่อเสียงเลยแต่ผมเป็นคนปกติเหมือนที่ลุงได้เห็นน่ะ ก็คือ ผมเป็นคนแค่สร้างคอนเทนต์ให้คนสนุกสนานให้คนเบิ่งโอ้เป็นตาแซ่บแท้เหมือนกันนี่จังซี่แต่ว่าในจิตใจผมบ่เคยมองว่าตัวเอง ยิ่งใหญ่หรือหยังลุงกับเฮาก็คือคนคือกันลุงผมก็เคารพคือกันจังซี่ ฉะนั้นไผอยากมาเล่นกับผมก็ได้ครับอย่างนี้แต่ว่าขอให้โทรมาแหน่จักหน่อยเหมือนลุงที่ทักเข้ามาในเพจเนาะ
ครับผม
นี่นะ
ก็ต้องขอบคุณน้องเอ็ม
โอ้บ่ต้องไหว้ลุง
ครับ ที่ให้เกียรติครับ สำหรับช่องน้อยๆนะครับนะ
บ่เกี่ยวหรอกครับมันเกี่ยวกับการเฮ็ดคอนเทนต์คนไป นะครับ ฝากลุงไปแหน่เด้อลุงกินเป็นตาแซ่บไปเด้อ แต่ว่าลุงคำใหญ่ก็จักหน่อยอยู่ผักนี่สิหลายลุงกินนะ
ด้ามเอ็มมาจ้ะ เอ็มกิน
ครับ
โอ้แซ่บคักลุง
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์รสชาติเอ็มชอบกินนะคะตำถั่วอะไรเงี้ยเอ็มจะกินรสชาติประมาณนี้ก็เลย
แซ่บบ่ลุง
ไม่ได้ใส่ถั่ว
อืม
นัวคักนัวแน่ลุงผมสู้ผมว่าเบิดประมาณเครื่องถุงหมดละ
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่
ใส่หลายแซ่บหลาย อืมนัวน้ำปลาร้า
เขาได้นะครับว่าอย่าง อบแซ่บอ่ะใส่ แต่ว่าตับเนาะลุงทุดดีเนาะ
อืม
ตับย่างนี่ กับโฟกา
เมื่อตอนนั้น
อืม อืมใช่ อ้าวสุดยอดครับชิมเลย แซ่บปะ
แซ่บขนาดครับ มีคนถามน้องเอ็ม
อืม
ปกติเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวบ่
ถามว่ามักเฮ็ดบ่
อืม
ผมก็มักเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าผมเฮ็ดสไตล์ย่าง
อืมสไตล์อย่าง
ไปรีวิวใดจังซี้ก็ที่ลุงเห็นก็ขอสูตรเขามาแหน่
ครับ
ว่าเฮ็ดจั่งใดอ้ายคือเฮ็ดแซ่บแท้ เราก็ให้มาเอ็นดูและเมตตา
อืม
เอาเพราะเราเป็นคนมักสอ <laughs> อ้ายเฮ็ดจั่งใดจั่งใดผมก็สอไปเบิดทุกอย่างเลยแล้วเขาก็ได้รู้มาว่า เป็นจั่งใดเหมือนการหมักนี่เราก็ถามพี่ลุงจั่งซี้บ้านเนื้อจั่งซี้
อืม อืม
เนื้อในส่วนเนื้อสดเราก็เบิ่งบ่เป็นเราก็ถาม ต้นหนองบากจั่งซี้เพราะต้นมันเฮ็ดแต่เกิด
อืม
แม่นบ่ล่ะครับเราก็ได้ความรู้ตรงนี้มาการเฮ็ด YouTube ก็ถือว่าได้ความรู้มาหลายในการเฮ็ด กับข้าวเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นการนั่งกินอย่างเดียวอะถามว่าเราสิมาเฮ็ดถึงขนาดนี้บ่นะครับแต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้จากรีวิวการเฮ็ดคลิปหลายรูปแบบ จั่งซี้แต่ก็จั่งใดก็สู้ลุงบ่ได้ดอกจักหน่อยคลิปโอ้ผู้ติดตามหลาย
อืม
<laughs> ได้เพจก็5-6 หมื่นเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็ไปว่าเป็นแสนนี่บ่จักมือดอกคือไดเนาะ เองก็ว่านเด้อว่านพี่น้องเด้อทางเอ็มบาร์เบอร์เนาะคนที่ติดตามเด้อ ไปเบิ่งลุงแน่ไปเบิ่งลุงนะครับไปเบิ่งไปแย่งเด้อเพราะว่าลุงเรากินเป็นตาแซ่บดีห้าวแต่พักหลายแต่ว่าห้าวกลับแน่ <laughs> กลับเป็นตาแซ่บดี
แซ่บครับแซ่บทุกอย่าง อย่างไรก็ฝากกันนะครับพี่น้อง
ครับกดอย่าลืมกด Subscribe ฮะนี่ ซองนี้แล้วก็เพจนะครับ YouTube ซื้อเดียวกันเนาะแล้วเพจนะโอ้ง่ายแซ่บฮะ
ลูก อีสานพากินพาเที่ยวครับ
ครับโมแมนคนกินเส้นเด้ออันอายผมเด้ออันนี้ลุงอ้วนเด้อเบิ่งลุงแหละเบิ่งลุงดีๆจังซี่ <laughs> แล้วตอนนี้ลุงจังไหนผู้ติดตามขึ้นมาหลายแล้วลุงสิเฮ็ดหยังไว้ในอนาคตในมุมมอง
ก็มีอยู่ครับคิดไว้อยู่
มีเซอร์ไพรส์อยู่มั้ย
ก็มีโครงการอยู่แต่ช่วงนี้ก็กำลังหาประสบการณ์
หาประสบการณ์ก่อนเนาะ
ศึกษา
จักปีเราเฮ็ด YouTube
เพิ่งกุมภาพันธ์ครบปี
ครบปีโอ
กุมภาพันธ์นี่ครบปี
้ ไฟแห้งอยู่ครับไฟแห้งอยู่ ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกำลังใจให้เรานำนะครับ Subscribe ให้เรานำนะครับนะฮะโอ้แต่มือนี่แซ่บครับลุง
ครับ
แซ่บเด้
แซ่บโอ้ดีใจหลายครับได้มา เยี่ยมเยียนน้องนุ่ง
ครับ
YouTube คนดังครับของภาคอีสาน
โอ้ ขอบคุณครับลุง
นะจะค่ำหรือแซ่บเลย โอ้น้ำจิ้มน้องเอ็มนี่ แน่นอน
เดี๋ยวครับโอ้อิ่มเรียบร้อยแล้วครับก็อร่อยมากมายแล้วครับก็โอ้ใส่ข้าวเหนียวครับแน่ครับแซ่บหลายสดแซ่บๆนะฮะวันนี้ก็ เป็นนิมิตหมายให้ดีนะครับตอนนี้ก็ ฝนใกล้ตกแล้วเนาะ <laughs> นิดนึงครับก็ แซ่บๆว่าอร่อยมากมายนะครับก็ขอบคุณคุณลุงนะคุณลุงมา
ขอบคุณครับ
ลูกอีสานกินเที่ยวนะครับ มาคอลแลบหรือเฮ็ดคลิปนำกันนะขอบคุณหลายๆ
ลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ
มา เฮ็ดตับเฮ็ดอันไส้อบปีไปกินก็แซ่บหลายแล้วลุงเนาะก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมไปกดติดตามเด้อทั้งเพจทั้ง YouTube เรานะครับแล้วก็ไปเบิ่งแย่งเพื่อเรามีของแซ่บๆให้ทุกคนได้เบิ่งนะเราก็แซ่บสู่อาทิตย์เป็นว่าฮะมีสู่อาทิตย์เนาะ
ครับ ครับมีทยอยลงเรื่อยๆครับ
ต่อไปก็ดีเราก็สิเฮ็ดคลิปหลากหลายแล้วก็ให้พี่น้องไปเห็นเริ่มออกไปนั่งกินข้างนอกท้ายข้างนอกแล้วจังหน่อยมันว่าครับ
ครับครับ
เดี๋ยวทุก FC ทุกคนก็ลองไปติดตามนะทางช่องผมนะฮะก็ผมก็ฝากไว้นำเด้อเอ็มบาร์เบอร์ผ้าแดกนะครับทางช่องลูกอ้วนนำเด้อ FC ใหม่ๆเด้อครับก็ฝากไว้แล้วครับว่ากดติดตามได้เลยนะครับจังไหนเด้อ
ครับจังไดก็ลุงฝาก ช่องแล้วก็ฝากขอบคุณน้องเอ็มอีกที่หนึ่ง
ครับผมโอ้ครับผม
แล้วก็ขอบคุณ FC ของน้องเอ็ม
ครับ
แล้วก็เรื่องของลูกอ้วนนะครับจังไดก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ครับ
ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับผม
ครับผมอ่ะฮะเดี๋ยวเฮาสิไปก่อนแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปวิดีโอต่อไปให้ทุกอย่าง perfect และดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
ปูนปูน
<laughs>